ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดนมัสการแล้วก็ขึ้นฟรี แล้วก็บวงสรวงด้วยนะครับ ถือว่าเป็นวันแรกเลยนะฮะแล้วคนที่เขาจะเปิดให้มาเที่ยว หรือคนที่ชอบมาเที่ยว หรือจะมาไหว้พระต่างๆนะครับ ก็วันที่ 17 นะครับ เป็นวันที่ 17 เดือนนี้แหละครับ เดือนมกราแล้วก็ปิดวันที่ 17 มีนานะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เดินไปเดินมานะฮะต้องเตรียมน้ำมาเอง นะครับ ต้องเตรียมน้ำมาเองนะฮะเตรียมน้ำเตรียมอาหารเครื่องดื่ม ที่นี่ไม่มีของขายบนนี้ไม่มีของขายเป็นระเบียบของเมื่อของปีที่แล้ว พระหรือท่านที่อยู่ที่นี่นะฮะต้องส่งเสบียงจากข้างล่างนะครับ จากข้างล่างทำแล้วสำเร็จมาถวายพระที่นี่ยามเช้ายามเที่ยงนะครับ ห้าม หุงหาอาหารห้ามก่อไฟห้ามอะไรทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเงื่อนไข กรณีของป่าไม้นะฮะถ้าไม่ทำตามเขาเขาก็ไม่ให้จัดงานประเพณี แบบนี้ด้วยนะฮะที่จริงงานประเพณีอย่างเงี้ย
ก็มันยังไม่เลอะอ่ะ
ว่าเป็นงานของ
ก็ตอนแรกยังไม่เลอะ
นะฮะ ประเพณีของจันทร์ก็คือมนต์ไหลเวียนนะฮะเข้าไปถึงป่าไม้เข้ามาเที่ยวมาพักมีรีสอร์ทมีอาหารการกินในป่าไม้นะฮะเงินกองทุนก็หมุนเวียนด้วยคนที่มาเที่ยวเนี่ย คนที่มาเที่ยวก็ต้องเอาเงินมาทิ้งที่เมืองจันทบุรีได้ประโยชน์หมดทั้งหมดฮะหน่วยราชการจะเป็นป่าไม้จะเป็นขนส่งจะเป็นน้ำประปาอาหารไฟฟ้านะมีประโยชน์หมดแล้วครับ ที่ไหนที่มีคนไปเที่ยวเป็นหมื่นเป็นแสนก็ถือว่าดังมีประโยชน์ แล้วก็ได้ประโยชน์กับตรงนั้นอย่าบอกว่าไม่ได้ประโยชน์นะครับ มีประโยชน์สำหรับตรงนั้นมี เราบางคนรับราชการก็กินเงินเดือนของพวกเราอย่างเดือนผมทำเนี่ยผมเสียภาษีก็กินเงินเดือนเราไม่มีเงินเดือน แต่ว่าถ้ากินเงินเดือนก็พวกราชการกินเงินเดือนกับพวกเรานี่แหละนะฮะแต่เขาเป็นนายเรา
หมอเอากระเป๋ายามาแต่ขากลับทำไมเป็น
นะครับ
มะม่วงฮะนะ
จะเป็นรูปรอยพระบาท นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะฮะไปดูพาผู้ชมไปดู อันนี้เขาบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับนะบวงสรวงเสร็จแล้วก็อยู่บนนี้นะฮะแล้วก็จะมี
และขนุนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยขนุนเนี่ย
พิธีต่างๆกำลังจัดสถานที่นะจัดสถานที่ต่างๆนะฮะไฟฟ้าน้ำไฟต่างๆ ที่ยังทำไม่เสร็จเหมือนบันได แล้วก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับที่ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยนั่นแหละฮะเขาจะบูรณะแล้วก็จะทำนะครับ
เดี๋ยวให้หน่วยกู้ชีพแบ่งแผ่นไม้ พื้นเวทีลงคนละแผ่นนะ พอตอนขาขึ้นอาตมาเอาขึ้นมา
คนที่มาวันนี้ก็ถือว่าโชคดีฮะ โชคดีที่ไม่เบียดใครด้วยนะไม่เบียดใครคนไม่เยอะแยะเท่าที่ควรรถลาก็ขึ้นฟรีได้ดีที่สุดแล้วนะฮะอย่างนี้ดีนี่อันนี้ฮะรอยพระบาทที่คนหลายคนหลายท่านที่
ครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่นะครับที่ขึ้นมาถวายงานอยู่ที่ด้านบน
มุ่งหน้ามา ขอบอกว่าต้องเตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่มดูขนมปังมาเองที่นี่ไม่มีขาย
นะครับเดี๋ยวช่วง ภาคบ่ายนะครับก็เคลียร์ทำความสะอาดแล้วก็ช่วยกัน
นะห้ามขายโดยเด็ดขาดแล้วก็ต้องเตรียมมาเองมากินเองเหมือนเราเตรียมขึ้นมาเนี่ยแล้วมากินเองแล้วก็เอากลับไปด้วย
จัดเตรียม ส่วนหนึ่งนะครับดูแลช่วยงานท่านพระอาจารย์พระประหลัดสวนนะครับ
นะครับนั่นจะเป็นภาระของหน้าที่ของ เขามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้ก็เป็นอย่าง
เรื่องการโยงสายสิญจน์
นะครับ อันนี้แหละครับรอยพระบาทเขาคิชฌกูฏที่คนมาเป็นล้านที่มานมัสการแล้วก็มาขอพรนะครับบางคนก็มาเสกก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมั่งอะไรมั่งนะตามถูกตามสบาย
นะครับการโยงสายสิญจน์ต่างๆ นะครับเพื่อที่จะให้ ไจะเตรียมใจด้วยนะเตรียม
เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปนะเหตุการณ์เปลี่ยนไปเรียกว่าเปลี่ยนเป็นแบบหน้ามือหลังมือเปลี่ยน มันเปลี่ยนมากกว่านั้นอีกหน้ามือหลังมือเนี่ยพลิกไปก็ใช่ฮะหน้ามือหลังมือเปลี่ยนอันนี้มันโหเรียกว่าศีรษะข้างล่างเลยหน้ามือกับข้างล่างเลยเปลี่ยนแบบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดกลับตาลปัตรหมดเลยกลับตาลปัตรโดยเหตุผลจากหลวงปู่เขียนสิ้นบุญนะครับท่านสิ้นบุญแล้วนะครับเหตุการณ์ก็จะเปลี่ยนเลยนะวัดแต่ละวัดที่มีปัญหากันต่างๆเรื่องผลประโยชน์บ้างเรื่องรถอะไรก็ไม่รู้เขานะเราไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่มีส่วนประโยชน์เราไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ไม่ได้ประโยชน์กับตรงนี้ไม่มีอะไรที่ได้ประโยชน์ตรงนี้ คราวนี้เขาเลยหน่วยราชการก็เลยเข้ามาบริหารจัดการช่วยบริหารจัดการนะผมว่านะเพราะมันเป็นหน่วยของราชการอยู่เขาก็จะจัดแบบเขาละจัดแบบเขาเขาอยากจะเปิดตลอดชีพเหมือนกันหมายว่าเปิด นมัสการตลอดให้คนขึ้นมาตลอดไม่ต้องทำพิธีสงฆ์ไม่เกี่ยวกับสงฆ์ไม่เกี่ยวกับทำพิธีบวงสรวงไม่เกี่ยวเลยเขาจะจัดเองแล้วก็ปล่อยขึ้นมาเหมือนแล้วรถท่องเที่ยวเหมือนไปเที่ยว เอราวัณน้ำตกกระทิงอะไรประมาณนี้เขาเก็บตังค์อย่างเดียว นะเก็บตังค์อย่างเดียว โดยหลักการเขาเป็นงั้นอันนี้ที่สร้างที่เห็นอยู่เนี่ยหลวงพ่อเขียนสร้างไว้เอาเงินของประชาชนที่มากราบมาไหว้หยอดตู้นี่แหละครับ หยอดตู้ท่านก็เอามาสร้างนะฮะ สร้างอาคารเนี่ยตัวอย่างอาคาร 25 ล้านสร้างไปใน8 เดือน 6 เดือนเสร็จนะฮะเนี่ยนะฮะข้างล่างเป็นชั้นๆด้วยนะ ข้างล่างจะเป็นชั้นๆลงไปที่ท่านสร้างไว้เนี่ยท่านแล้วก็แบกมันแพงตรงไหนแพงต้องแบกของขึ้นมาทั้งหินทั้งทรายแบกขึ้นมาสร้างนะหลวงปู่เขียนท่านทำไว้เป็นที่ระลึกไว้ทำให้ปีแล้วก็เสร็จนะท่านก็ละสังขารนะปล่อยให้พวกเราพวกพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพวกราชการพวกอำเภอพวกอะไรวุ่นวายกันหมดเลยฮะเพราะเป็นสมบัติเขาเรียกว่าโคตรมหาสมบัติของเมืองจันทบุรีก็ว่าได้นะฮะพูดภาษาชาวบ้านนี่นะฮะ มันเป็นเรื่องแต่ชาวบ้านก็พูดแรงกันนี่นะฮะบางทีอ่ะ มันไม่รู้จะทำอะไรกินมากินเขากินอะไรกันเขาว่าแรงกันมากกันนี้นะผู้ชมอย่างที่เห็นนะฮะ นะวันนี้ก็มีโอกาสถือว่า ไม่ว่างเหมือนกันแต่ว่าพอดีมา ก็ได้บรรยากาศเก่าๆที่เคยอยู่นะครับ อยู่ไปอยู่มามันแบบทำนองมันไม่ถูกกันอ่ะเนาะคนทั้งคนทั้งการบริหารไม่ถูกกันมันก็ดูไม่น่าอยู่ อาหารการกินก็ไม่พร้อมทุกอย่างไม่พร้อมมันดูไม่น่าอยู่อันนี้เพิ่งบวงสรวงเสร็จไป นะครับท่านผู้ชม นะบวงสรวงเสร็จเป็นพิธี เนี่ย ท่านจำไว้เลยนะครับถ้ามาคุณต้องเตรียมน้ำมาเองด้วยเตรียมอาหารเครื่องดื่มเตรียมมาเองอย่ามาหวังน้ำบ่อหน้าที่มีขายนะครับ มันไม่มีขายบนนี้นะครับทางล่างมีแต่คุณก็ต้องเอามาจากบนนี้มารับประทานจะเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มอะไรของคุณก็แล้วแต่แล้วก็ให้ช่วยกันเก็บกลับไปด้วยนะครับเป็นป่าท้าดีจากบนยอดเขาคิชกูฏนี่แหละนะครับท่านผู้ชม อากาศเย็นฮะท่านผู้ชมนี่อากาศเย็นมากๆฮะ